สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วเนาะ จากงานประดิษฐ์งาน crochet by ครูพี่แอ๋วนะคะ วิดีโอคลิปนี้ครูจะมาสอนถักเดรสตัวนี้ นะคะ ลักษณะของเดรสก็จะเป็น เดรสยาว นะคะ แล้วเราก็ทำสายๆเหมือนเป็นเข็มขัดคาด นะ แล้วก็กระโปรงก็ เป็นอย่างนี้ กระโปรงก็เป็นโซ่นะคะ ถักโซ่ง่ายๆ แต่ตัวเสื้อเนี่ยเราจะทำเป็นต่อดอก แล้วเราก็ ทำเป็นแขนกุด นะคะ จะเป็นเขาเรียกอะไรอะ่ะ มันไม่ใช่แขนกุดสิ มันเป็นสายเดี่ยว นะคะ เป็นลักษณะสายเดี่ยว ลักษณะนี้ นะคะ ถามว่าถักยากไหม มันก็ไม่ยาก มือใหม่ก็ถักได้นะคะ ด้ายที่ครูใช้จะเป็นลักษณะแบบนี้ เวลาครูซื้อมาจากโรงงานเนี่ย มันจะเป็นม้วนๆอย่างนี้เลย มันจะเป็นม้วนใหญ่ ซึ่งครู ถ้าจะมากรอเป็น ม้วนเล็กๆ มันก็จะไม่สะดวกตอนที่ว่าเวลาเราต่อด้าย แล้วมันก็จะไม่สวยนะคะ ครูก็เลยจัดเป็น เซตๆเลย ถ้าเสื้อเนี่ยมันก็จะใช้เท่าที่ครูถักมาเนี่ยมันจะใช้ประมาณไม่เกิน 420 ไม่เกิน 450 กรัม มันเป็นด้ายเส้นใหญ่ มันเลยแบบค่อนข้างที่จะ มีน้ำหนัก นะคะ จะเป็นลักษณะแบบนี้ หรือว่าใครจะใช้ไหมพรมเส้นใหญ่แทนก็ได้นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ แต่ถ้าถามครูว่ายี่ห้ออะไรมันไม่มียี่ห้อนะ เพราะว่าครูไปโรงงานแล้วครูก็ ซื้อมาเลย นะคะ มันไม่มียี่ห้อ แต่ถ้าสมมติว่าบางคนเขาไปกอขายเขาก็ใส่ ยี่ห้อเขาเองอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าใครไม่มีใช้ด้ายเส้นใหญ่ซึ่งเป็นด้ายไหมพรม หรืออาจจะใช้ 16 หรือ 20 อาจจะใช้ summer 16 หรือ summer 20 ทำเป็นเส้นคู่ก็ได้ นะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยไหม เราจะเริ่มกันตรงหน้านี้หรือเราไปเริ่มกันตรงไหนดีเนี่ย ถ้าครูถักตรงนี้มันจะเห็นไหม นะคะ แป๊บหนึ่งเนาะ แป๊บหนึ่งเดี๋ยวครูลองปรับกล้องลงนิดนึง เราก็จะเริ่ม ตอนนี้จะเห็นหน้าครูเห็นหน้าใครเนี่ย ไม่คือตอนนี้ครูกำลังจะปรับว่าถ้าแบบเราเจอกันโดยลักษณะว่าเราเห็นแต่มือเนี่ยนะคะ เอา วีโอแรกๆปรับปรุงหน่อย ค่ะ เห็นไหม เราก็ปรับกันไปกันมาอย่างเงี้ยเนาะ หรือว่าจะกลับไปเหมือนเดิม เอาอย่างนี้มั่งเนาะบางครั้งมันเบื่อเนาะ นะคะ เริ่มโซ่สำหรับคนที่ถักแรกๆนะคะ เราจะทำโซ่โดยที่เราเอาอันนี้ครูสอนตั้งแต่แรกเลยนะ สอนตั้งแต่แรกๆเลยนะอ่ะ เอามือพันอย่างนี้นะคะแล้วก็จับไว้ คือด้ายที่ครูใช้มันไม่ได้เส้นใหญ่มันก็เลยสะดวกแต่ถ้าสมมติว่าใครที่แบบเป็นมืออาชีพแล้วอ่ะเขาจะทำยังไงก็ได้นะคะถ้ามืออาชีพแล้วอ่ะนะคะผ่านไปก็ได้นะแต่อันนี้ครูกำลังจะสอนแบบใครที่เพิ่งอยากจะเริ่มหัดถักนะคะ อ่ะลักษณะเป็นอย่างนี้พันเอ้ยลืมบอกเข็มที่ใช้จะเป็นเข็มเบอร์ 3/0 4/0 นะคะ แล้วก็จะเริ่มพันอย่างนี้ พันแล้วก็ดึงเข้ามาอย่างนี้ เห็นไหมเนี่ย นะคะปล่อยได้ไป พัน ดึงมานี้ อย่าเพิ่งปล่อยนะพันอีกครั้งหนึ่งดึงมาถึงปล่อยนี้ มองเห็นไหมเนี่ยหรือครูต้องกลับไปใช้วิธีเดิม นะคะแล้วก็พัน นี่ พันแล้วก็ดึงมานี้ เนื่องจากบ้านครูอ่ะมันอยู่ติดถนน นะคะ ได้ไหม กลับไปใช้วิธีเดิมดีกว่าเนาะ โอเคนะคะเดี๋ยวเราไป ใช้วิธีเดิมมันจะได้เห็นชัดๆนะครูจะสอนถักดอกตัวนี้ก่อน นะคะโดยจะเริ่มต้นที่โซ่10แล้วก็ทำให้มันเป็นวงกลม เนาะเดี๋ยวกลับไปที่เดิมนะคะ อ้าวเรากลับมาที่เดิมแล้วนะคะ ดอกที่ครูจะสอนเมื่อกี้ก็คือดอกนี้นะคะเราจะถักดอกนี้แล้วเราก็จะมาต่อดอกอันนี้จะเป็นช่วงบน จะเป็นลักษณะนี้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันใหม่เนาะ เมื่อกี้ไม่ประสบความสำเร็จ <laughs> ฉะนั้นก็จงเห็นแต่มือครูต่อไป คือครูก็อยากอัดวีโอที่แบบมัน ไม่เครียดจนเกินไปอ่ะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเห็นแต่วิธีการถักเห็นแต่วิธีการต่อเห็นแต่วิธีการ อะไรที่แบบมันดูมันเครียดครูก็ไม่อยากให้เครียดนะคะเพราะครูถือว่า งานถักเป็นงานที่ งานอดิเรกหรือเป็นงานที่แบบยังไงอะเบาๆสมองใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์หรืออาจจะก่อให้เกิดรายได้ได้ก็ได้ นะคะเผื่อบางคนถักขายอะไรประมาณนี้ ครูมาเริ่มใหม่ครูจะทำตรงนี้ก่อนนะ เริ่มแรกเลย นะคะสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มหัดถักนะคะ มานี่ เริ่มใหม่เลย พันควักขึ้นมา อีกหนึ่งครั้งอย่าเพิ่งปล่อยนะอันแรกอีกหนึ่งครั้ง จึงปล่อย นะคะ เราจะเริ่มที่โซ่10เมื่อกี้นับ1ไปแล้วเนาะนับ2นับ3นับ4นับ5นับ6นับ7 8 9 10นะคะเมื่อได้10แล้วก็แทงลงมาตรงนี้ ช่องแรก แทงลงไปพันขึ้นมา ดึงค้างไว้ก่อนแล้วก็ดึงออกไปเลย นะคะก็จะได้แบบนี้ คราวนี้เราโซ่7 1 2 3 4 5 6 7นะคะ พัน2ครั้งแทงลงมานี่ พันขึ้นมาดึงออกทีละ2นับ1นับ2นับ3มันจะ3ครั้งนะคะ โซ่2 1 2เหมือนเดิมพัน2ครั้งแทงลงมานี่ ทำเหมือนเดิมนะคะดึงออกทีละ2นับ1นับ2นับ3โซ่2พัน2ครั้งแทงลงมา นับ1นับ2นับ3ก็จะได้แบบนี้ นะคะอันนี้คือแถวแรก เป็นตัวนี้ เราทำทั้งหมดเดี๋ยวนะ1คู่2คู่3คู่4คู่5คู่6คู่ ทำทั้งหมด6คู่ก็คือ12ขา ทำมานะคะโซ่2พัน2ครั้งแทงลงมานี้ พันขึ้นมาดึงออกทีละ2นับ1นับ2นับ3 โซ่2 1 2 พัน2ครั้งแทงลงมา นับ1นับ2นับ3ทำมานะคะให้ได้12ขาแล้วเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตอนที่เราจะจบแถว หลังจากที่เราถักได้12ขาแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เราจะจบแถวนี้โดยวิธีโซ่2 1 2นะคะแทงลงไปตรงนี้แต่ต้องนับก่อนนะนับให้มันได้5 1 2 3 4 5แล้วก็แทงลงมานะคะพันขึ้นมานี้ นะคะแล้วก็พันออกไปเลย เราจบแถวนี้แล้วนะคะทีนี้เราก็แทงลงไป พันขึ้นมาแล้วก็ดึงผ่านไปเลย คราวนี้โซ่5นะคะ1 2 3 4 5พัน2ครั้งแทงลงมานี้ เหมือนเดิมนับออกทีละ2นับ1นับ2นับ3คราวนี้ก็โซ่6โซ่5ค่ะ1 2 3 4 5ทำเหมือนเดิมพัน2ครั้งแทงมานี้ นะคะ นับ1นับ2นับ3อีกครั้งหนึ่ง นับ1นับ2นับ3นะคะโซ่5 1 2 3 4 5ทำเหมือนเดิมค่ะพัน2ครั้งแทงลงมานี้อย่างละช่องนะ นับ1นับ2นับ3พัน2ครั้งนับ1นับ2นับ3ก็จะได้แบบนี้ นะคะโซ่5 1 2 3 4 5ทำมานะคะให้มันครบช่องเลย เมื่อเราถักมาครบทุกช่องแล้วนะคะเราก็จะจบแถวนี้โดยวิธีโซ่5แล้วก็ลงนี้เหมือนเดิมนับ5นะคะแล้วก็ลงเหมือนเดิมก็จะได้แบบนี้ นี่ก็จะจบแถวนี้แล้ว นะคะทีนี้แถวต่อไป นะคะก่อนที่เราจะขึ้นแถวต่อไปให้เราลงมาตรงนี้กัน แทงลงไปพันขึ้นมาแล้วก็พันออกไป1ครั้ง นะคะแล้วก็โซ่5เหมือนเดิม1 2 3 4 5นะคะคราวนี้เราจะทำ อันนี้คือแถวนี้นะ อันนี้คือแถวนี้นะคะ อันนี้คือแถวนี้ คราวนี้เราจะทำแถวนี้ นะเราก็โซ่5พันลงมานะคะ นับ1นับ2 ตรงนี้เราได้ขานี้นะแล้วก็โซ่5 1 2 3 4 5นะคะ ลงมาอีก3ขา นับ1นับ2นับ3เราก็จะได้ตรงนี้ละ นะคะทีนี้ก็ โซ่5 1 2 3 4 5ใส่มันนี้ โซ่5 1 2 3 4 5ลงนี้1 2 3 4 5เมื่อกี้เราอยู่ช่องนี้เนาะ นะคะอยู่ช่องนี้นะ อันนี้ก็คือโซ่5ลง1โซ่5ลง2ทีนี้โซ่5นะคะเราก็จะพัน2ครั้งลงนี้ นับ1นับ อุ้ย นับ2นับ3เราทำเรื่อยๆนะไม่ต้องเร่งนะ3 4 5นะคะ ลงเหมือนเดิม3ครั้ง1 2 3แล้วก็จะวนตรงนี้ละเห็นไหมคะทีนี้เราก็จะวนละแล้วได้ตรงนี้เราก็โซ่5ลงนี้โซ่5ลงนี้โซ่5แล้วก็ขึ้น ดอกอย่างนี้เราก็วนเราจะมาเจอกันตอนที่เราจะจบแถวนี้นะคะ เราจะมาดูวิธีจบแถวกันนะคะเราจะจบแถวนี้โดยโซ่5นะ แล้วก็นับขึ้นมา5แล้วก็ลงนี้เหมือนเดิม ก็จบแถวนี้ละ นะคะก็เรียบร้อยทีนี้เราจะขึ้นแถวใหม่ให้เราโซ่5 1 2 3 4 5พัน2ครั้งทีนี้เราลงตรงนี้นะ นับ1นับ2อันนี้ได้3ละรวมโซ่5นี่นะคะ พัน2ครั้งลงนี้ เราจะลง ให้มันได้ทั้งหมด6ขา เราจะมาแถวนี้กันแล้ว นะคะเราจะมาแถวนี้กันละ เห็นไหม นะคะอันนี้เราได้ตรงนี้ละ แล้วเราก็โซ่5 1 2 3 4 5ผ่าน2ครั้งลงเหมือนเดิม นับ1นับ2นับ3นะคะพอเราได้3แล้วเราก็ลงตรงนี้4 5 6เราก็จะได้แบบนี้ นะคะก็คือตัวนี้มัน คราวนี้เราก็โซ่5 1 2 3 4 5โซ่5แล้วก็ลงนี้ ข้ามตรงนี้นะคะให้ลงตรงกลางนี้เลย โซ่5 1 2 3 4 5เราก็วนละ1 2 3 4 5 6 6แล้วก็โซ่5 1 2 3 4 5ทำอีก6นับ1นับ2นับ3นับ4ลงตามช่องแล้วนะ นับ5นับ6เราก็จะได้แบบนี้ พอเราได้อย่างนี้ปุ๊บเราก็โซ่5 1 2 3 4 5ลงนี้ นะคะทีนี้เราวนแล้วนะ เราก็จะทำลักษณะแบบนี้4มุมเลย ถักมานะคะเดี๋ยวเราจะมาเจอกันตอนที่เราจะจบแถวนะ เรามาดูวิธีการจบแถวนี้นะคะเราก็จะจบด้วยโซ่5นะคะเราก็แทงลงมาตรงนี้ แล้วก็ดึงผ่านไปเลย นะคะก็เป็นอันเรียบร้อย เราก็จะได้มาละดอกหนึ่ง นะคะ